สวัสดีครับพบกับรายการกาลครั้งหนึ่งมีความสุข วันนี้เราอยู่ด้วยกันที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับผมแล้วก็วันนี้เป็นวัน Open House ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ทำให้มีเด็กนักเรียนมากมายเข้ามาที่นี่ในทั่วประเทศนะฮะ เราทำการเข้าไปสัมภาษณ์นักเรียนว่ามีความเห็นอย่างไรบ้างกับกาลครั้งหนึ่งมีความสุขนะครับผมไปชมเลยเราเจอน้องๆแก๊งแรกนะฮะเราจะไปถามไม่ให้เหลือเลยตามมา สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ เรามาจากรายการกาลครั้งหนึ่งมีความสุขนะครับผม เราอยากถามน้องๆว่า กาลครั้งหนึ่งมีความสุขในความคิดของน้องๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วพี่น้องก่อนเลยน้องชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อไมค์ค่ะ
น้องไมค์ กาลครั้งหนึ่งมีความสุขของน้องไมค์นี่เป็นยังไงฮะ
สอบติด
สอบติดที่ไหนเอ่ย
<laughs> สอบ ศิลปากรค่ะ
สอบติดแล้วด้วยให้ตายเถอะครับผม
ไม่ติดขอให้ติด
ยังไม่ติดโอ้โหก็เป็นความสุขในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ
ขอให้ติดค่ะ
ครับผมแล้วน้องล่ะครับ
<laughs> คิดไว้ก่อน
น้องชื่ออะไรพระเจ้าช่วยผมเหมือนเราเลย ตายเถอะ
แพ้ปะ
น้องอะไรนะครับน้องเมดน้องเมดน้องรัก น้องเมด กาลครั้งหนึ่งมีความสุขในความคิดของน้องเมดเนี่ยเป็นยังไงฮะ
ชีวิตนี้
พูดไทยได้ไหมครับ หรือว่าพูดเกาหลี เป็นยังไงน้องครับ เราเคยผ่านประสบการณ์อะไรที่มีความประทับใจมาบ้างที่รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจดจำนะอะไรอย่างงี้
ไม่มีนะครับ
ไม่ค่อยมี เพราะทุกวันของน้องเขาเป็นวันแห่งความสุขครับผม มาที่น้องคนต่อไป น้องฮิปฮอปน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อกี้อ่ะ
น้องกี้แม็กกี้ใช่ไหม
กิกกี้
กี้กี้ กาลครั้งหนึ่งมีความสุขในความคิดของน้องกี้กี้เนี่ยคืออะไรครับ
การละครั้งหนึ่ง
ใช่
มี ที่เรียนในมหาลัย
โอ้โห มีที่เรียนนะฮะ พวกเราไม่ค่อยเครียดเรื่องที่เรียนเพราะเรามีที่เรียนแล้วนะฮะพูดได้ไปครับสวัสดีครับมาถึงด้านข้างนี้เป็นบูธของคณะต่างๆประกอบไปด้วยบูธวรรณศิลป์บูธของอักษรศาสตร์เราจะไปลุยที่บูธของวรรณศิลป์ก่อนนะฮะตามมาเลย สวัสดีครับประทานโทษนะฮะ ขอโทษนะครับขอโทษเรามาจากรายการกาลครั้งหนึ่งมีความสุขนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์ว่าพวกคุณเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกาลครั้งหนึ่งมีความสุขของพวกคุณนะครับแล้วพี่ คุณก่อนเลยฮะชื่ออะไรครับผม
ครับผม ชื่อเชษฐ์ครับ
ชื่อเชษปีอะไรครับ
ปโทครับ
ปริญญาโทพี่เชษครับพี่เชษผมเด็กกว่าพี่นะฮะ พี่เชษมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกาลครั้งหนึ่งมีความสุขครับ
ผมชอบทุ่งนากับวัวครับ
สุดยอดครับพี่สุดยอด แล้วของพี่นะครับ
ครับ
หรืออาจารย์ครับเนี่ย
พี่ครับปอโทเหมือนกัน
อ๋อครับผมพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนพครับ
พี่นุ๊ก กาลครั้งหนึ่งของพี่เนี่ยมีความสุขยังไงครับพี่
กาลครั้งหนึ่งมีความสุขคือการได้ทำในสิ่งที่รักครับ
ดูว่างานที่
สุดยอดครับพี่ สุดยอด แล้ว ชื่ออะไรครับ
เขียนเบอร์ให้หน่อย
มิว ปอโทป่ะครับเนี่ย
ปอตรีค่ะ
ปอตรีเหมือนกัน คุณมิวเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกาลครั้งหนึ่งมีความสุขของคุณครับ มีความสุขอะไรในอดีตที่อยากจะเล่าให้ฟังบ้าง
ตอนสอบติดก็ได้ค่ะ
ตอนสอบติด
ค่ะ
ตอบคล้ายๆเด็กม.ปลายเลยนะครับ
ก็มัน ก็มีความสุขที่สุดในช่วงชีวิตที่ผ่านมาอะไรก็สอบติดดูแบบเหมือนจุดมุ่งหมายเราสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
เธอเป็นเด็กที่ควรค่าแก่การเรียนมากเลยครับผมขอบคุณมากครับ มาถึงวิทยาลัยนานาชาตินะครับเขาจะไม่รอดเหมือนกันไป สวัสดีครับเรามาจากรายการกาลครั้งหนึ่งมีความสุขนะครับเราจะมาถามทุกท่านเกี่ยวกับความคิดเห็นเกี่ยวกับกาลครั้งหนึ่งมีความสุขว่าคิดอย่างไรครับ เริ่มที่ คุณกันเลย
ค่ะ
มาเลยครับผม ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อยีนค่ะ
อิน
ค่ะ
ยีนหรืออินครับ
ยีนค่ะ
ยีนชื่อยีนกางเกงยีนครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ปีอะไรครับ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งเป็นน้องใหม่ปีหนึ่งด้วย น้องยีน ถ้าพูดถึงกาลครั้งหนึ่งมีความสุขนี่มีความทรงจำอะไรดีๆไหมครับ
ก็ได้ทำสิ่งที่รักอะค่ะ
ทำสิ่งที่รัก
ใช่
เช่นอะไรครับผม
ก็คือมีเวลาว่างอยู่กับตัวเอง ถ่ายรูปวาดรูปทำงานศิลปะที่ตัวเองอยากทำ
เป็นจิตใจศิลปินที่สะอาดผ่องใสจริงๆนะครับอย่าหนีฮะอย่าหนีคุณไม่รอดผมจะตามคุณไปผมจะเดินตามคุณไปจนเจอมาครับ มาเลย ชื่ออะไรครับ
อีนค่ะ
ชื่ออี ชื่ออะไรนะครับ
อีนค่ะ
ชื่ออิน
อีน
กลีนคนนี้ยินคนนี้กลีนสระอินทั้งซุ้มเลยไหม อยากถามว่ากาลครั้งหนึ่งความสุขของกรีนเนี่ยคืออะไรครับ
หนูได้เลี้ยงหนอนค่ะ
พระเจ้าเธอชอบเลี้ยงหนอนนะครับ หนอนนี่กินพืชหรือหนอนที่กินเนื้อไม่รู้ครับผม สุดยอด หมายถึงว่าเป็นหนอนที่กินใบไม้หรือเป็นหนอนที่กินซากสัตว์ช่างมันเถอะครับขอบคุณมากๆเลยย่าคุณครับมานี่เลย ชื่ออะไรครับ
ชื่อป่านค่ะ
ชื่อป่านนะครับ เป็นยังไงครับความสุขของเราในอดีต การครั้งหนึ่งนะครับ
เลี้ยงหนอน
เลี้ยงหนอนกับเขา คือคุณ featuring กันกับเขา สุดยอดครับเป็นความสุขที่น่าประทับใจมากเราก็มีของสมนาคุณมามอบให้นะครับผมเป็นนามบัตร ผมจะดีดนิ้วหนึ่งครั้งแล้วมันจะออกมาแล้วก็ออกมายังมาต่อเนื่องกันนะครับต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์นักมวยบ้าง ตำนานมวยไทยท่านว่าเป็นยังไงจะมาดู สวัสดีครับ เรามาจากรายการกาลครั้งหนึ่งมีความสุขนะครับ นี่ไมโครโฟน อยากเราจะถามความคิดเห็นของท่านเกี่ยวกับกาลครั้งหนึ่งมีความสุขเนี่ยว่าเป็นยังไง
ช็อกเลยค่ะช็อก
ชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์ น้องพิมพ์คิดว่ากาลครั้งหนึ่งมีความสุขของน้องเนี่ยมันเป็นยังไง อย่าต่อยนะครับ อย่าต่อย <laughs> ผมเป็นคนกาดแล้วผมกลัวอะไรครับ
มีความสุขทุกวันแหละค่ะกาลครั้งหนึ่ง
ทุกวันของเธอคือความสุขที่เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ คนต่อไป ตัวเอง ชื่ออะไรครับ
สกี้ค่ะ
สกี
กี้
เธอเป็นคนพม่าหรือเปล่า หรือว่าเธอเข้ามาทำงานแบบต่างด้าว
คนไทยค่ะ
คนไทย น้องสกี
น้องกี้ค่ะ
น้องกี้ อ๋อ น้องกี้ กาลครั้งหนึ่งมีความสุขของน้องกี้เนี่ย เป็นยังไงฮะ
ก็ดีค่ะ มีความสุขไหม
มีประสบการณ์อะไรที่น่าประทับใจบ้างครับผม
ประทับใจทุกวันเลยค่ะ
ทุกๆวันคือความประทับใจนะครับ ขอบคุณมากๆน้องกี้ ไม่รอดครับ ไม่รอดถ้าเดินมาเลย ไม่รอดครับ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อว่า
ชื่อว่าไหนขอท่ามวยไทยได้ไหม มวยไทยไม่ใช่ที่ท่าแต่เป็นที่ตัวเรา
ใช่
ให้ตายเถอะ สุดยอดครับ อยากทราบว่ากาลครั้งหนึ่งของน้องอะไรนะฮะ
วาน
น้องว่านเนี่ยเป็นยังไง
ก็กาลครั้งหนึ่งทุกวันนะคะ
กาลครั้งหนึ่งทุกวัน คือทุกวันเป็นอดีต
ใช่
มีอนาคตไหมเรามีอนาคตไหม
มีตลอด
มีอนาคตเหมือนกัน
ถ้าหนูไม่มีพี่ก็ไม่น่ามีเหมือนหนูหรอก
ผมโดนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกวันคือ กาลครั้งหนึ่งที่มีความทรงจำที่ดี ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเราก็มาถึงหน้าคณะจิตรกรรมนะครับผม เราจะหาผู้สัมภาษณ์คนต่อไปนะฮะ
ถ้าเลทแล้วแบงก์ก็จะเลทไปด้วย
ผมไม่รู้ว่ามันสวัสดีครับ เรามาจากรายการกาลครั้งหนึ่งมีความสุขนะครับ
ค่ะกาลครั้งหนึ่งมีความสุขค่ะ
ครับผม เราอยากจะมาสัมภาษณ์ว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกาลครั้งหนึ่งมีความสุขครับ
กาลครั้งหนึ่งคนมีความสุขของฉันนะคะ ก็คือกระต่ายตัวหนึ่งนะคะ ไปตบอีเต่าตัวหนึ่ง
ตบด้วยกัน
ตบกัน
แล้วยังไงต่อฮะ
ตบกันแล้วไงรู้ไหมคะ
ครับผม
กระต่ายตายเพราะโดนเต่าทับโอ้
โดนเต่าทับ เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกอึดอัดในหัวใจอย่างยิ่งนะฮะ
มาก
เป็นยังไงต่อครับ
ตัดใจอ่ะ ตัวเล็กคือแบบว่าอีเต่ามันร้ายลึกค่ะ
มันร้ายลึก
มันร้ายลึก มันซ่อนแกฮะมันซ่อน
มันซ่อนตัว
มันซ่อน พอถึงเวลาปั๊บมันหดจ้ะหด
หดตัว
หดตัว
หดตัวเข้าไป
หดตัวเข้าไป
ใช่
กระต่ายไม่รู้กระต่ายก็เอาตุ๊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 
ตุ๊ตุ๊ตุ๊อะไรฮะ
มือ
อ๋อมือ
กรงเล็บ
ใช่
อย่างนี้เลย
ใช่
ไม่มีเล็บตอนแรกฟันหัก ต่อไปเล็บหักต้องเสียเลือดตาย นะคะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนี่คือกาลครั้งหนึ่งของดิฉันค่ะ
เป็นกาลครั้งหนึ่งที่เปลี่ยนไปด้วยความทรงจำดีๆนะครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมไปดู
มาที่น้องที่มาเที่ยวคณะเราบ้างนะครับผม น้องชื่ออะไรครับ
มุกค่ะ
น้องมุก น้องมุกเล่นมุกได้ไหมครับ
ไม่ได้
เล่นมุกไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ น้องมุกคิดว่ากาลครั้งหนึ่งมีความสุขของน้องเนี่ยคืออะไร
ได้บัตรฟรีค่ะ
เขาได้บัตรฟรีไปแล้วและเขาอยากจะได้อีกนะครับอย่างนี้มันลอกชัดๆเลย มีอะไรที่เป็นความทรงจำที่น่าประทับใจกว่านั้นไหมฮะ เราได้ไปเที่ยวกับแฟนบนยอดเขาอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนเราที่ทะเลสาบมีไหมเอ่ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เจอเด็กนักเรียนอีกแล้วนะครับ น้องกลุ่มนี้เราจะเข้าไปสัมภาษณ์เขาให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยมา สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อหวาน
น้องหวานแล้วหวานไหม ไม่รู้ น้องหวานเนี่ยอยากจะถามน้องว่ากาลครั้งหนึ่งมีความสุขของน้องหวานเนี่ยคืออะไรครับ
กลับบ้าน
ได้กลับบ้านคือทุกวันนี้อาศัยที่อื่น
ที่หอ
ที่หอ เป็นเรื่อง Drama ครับผมเป็นเรื่องที่สะเทือนจิตใจทุกท่านไม่ Drama นะฮะแล้วเราอยู่หอไกลจากบ้านเราไหม
ไม่ไกล
ไม่ไกล
แค่บ้านเหนือละ
แม่ โอ้โห สุดยอดครับน้องน้องเป็นคนที่สู้มากชีวิตของน้องเนี่ยต่อไปครับน้อง ใช่เลยเฮ้ยอย่าต่อยพี่นะน้อง โอ้โห เคยเล่นกล้ามไหมเราน่ะ
เล่นนิดหน่อยครับ
โอ้โห ชื่ออะไรครับ
มิกครับ
น้องมิก น้องมิกเนี่ยมีความสุขอะไรในอดีตบ้างครับ
ได้ว่ายน้ำครับ
ได้ว่ายน้ำ น้องเป็นญาติกับไมเคิลเฟลป์สหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ
แต่น้องมีความสุขที่ได้ว่ายน้ำใช่ไหม
ครับ
เขาคือนักว่ายน้ำทีมชาติครับผม และน้องล่ะครับ
พาร์ทเหรอลูกค่ะ
น้องค่ะ เธอเป็นคนที่มีชื่อที่ alternative มากนะครับผมยังไม่เคยเจอใครมีชื่อขามาก่อนเลย อีกรอบนะครับน้องชื่ออะไรครับ
ค่ะ
โอ้โห เต็มสองรูหูเลย
เบสค่ะ
สุดยอด
ชื่อเบสค่ะ
น้องเบสน้องเบสค่ะ น้องเบสเนี่ย มีความสุขอะไรที่เป็นอดีตบ้างครับที่อยากจะจดจำและนำมาเล่าให้ฟังบ้าง
เจอผู้ชาย
เจอผู้ชาย
ตายแล้ว
และเธอก็ชอบใจใหญ่เลย ผู้ชายที่ว่าเนี่ยเป็นใครครับ เป็นเพื่อนในโรงเรียนเป็นตากล้องซะด้วย
ไม่จริง
แล้วน้องล่ะครับ น้องสกน
พิมพ์ใจค่ะ
ฮะ
ชื่อพิมพ์ใจ
น้องพิมพ์ใจ กาลครั้งหนึ่งมีความสุขของน้องคือ เป็นคำตอบที่แตกต่างออกไป ไม่กดดันแล้วไม่กดดัน งั้นผมจะไม่มองคุณ ผมจะไม่กดดัน
ไม่ตอบได้ปะ
ที่ไปเที่ยวทะเลเลยก็ได้นะ
ไม่เอาด
กลัวดำ เธอไม่อยากไปทะเลเพราะเธอกลัวดำ